พาดหัวข่าววันนี้ ราคาทองคำวันนี้ 13 พฤษภาคม 2563 แจ้งปรับราคาครั้งที่ 1 ลดลง 50 บาท ราคาอยู่ที่ 26,400 บาทครับ
มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ บ๊อบบี้ Channel มี 2 ช่องทางการติดตามรับชม บ๊อบบี้ Channel YouTube บ๊อบบี้ Channel fanpage ครับ ทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนคลับ FC ทุกท่านกราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ